สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็เลิกงานนะครับวันนี้ช่างอลูมิเนียม มาติดตั้งนะครับเนื่องจาก นี่ก็ หลายเดือน หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็ม อันนี้เราก็จะพามาดูความคืบหน้านี่ก็จะเป็น ใส่เป็นโทนสีดำนะครับ นี่อลูมิเนียม ดูไปแล้วเป็นไงครับบึกบึนดุดันไหม นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ นี่นะครับเคาน์เตอร์อ่ะ เคาน์เตอร์ เปิดปิด นะครับนี่ซื้อของหรือว่ามาติดต่อประสานงาน นะครับ ติดต่อทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดนี่ไปทำงานก็มีจะมีเบอร์โทร เบอร์โทรติดตั้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะตัดสติ๊กเกอร์มานะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดดัมซิ่งดินระเบิดยี่ จัดเต็มครับจัดเต็มนี่สวยไหมครับสวยไหมอันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ทีก็จะเป็นโทนสีเทา นะครับ เป็นเทา นะครับเป็นสียอดฮิต ช่วงนี้ ดำดานนะครับเขาเรียกดำดาน นี่กระจกสีดำดาน ติดตั้ง เดี๋ยวจะติดแอร์ ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้อง เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวมีงบก็จะใส่กระจกนะครับใส่กระจกนี่แหละ ใส่กระจกติดผ้าม่านไป ตรงนี้ก็ นี่ก็จะทำอีกห้อง ถ้าขยับขยายก็จะมาอยู่กันนี่หมดเลย ส่วนข้างในก็จะปล่อยให้เช่าไป อันนี้เราก็จะมาอยู่ด้วยกันนี่ เป็นครอบครัวใหญ่ๆไป นี่ ก็เสียคริสเขาก็มีครอบครัวแล้ว นี่ก็เหลือแต่เสียก๊อฟ นี่ก็กำลังมองหาอยู่นะครับกำลังตั้งตัวก่อน ปีนี้ รู้สึกว่าใช้เงินไปเยอะนะครับสร้างตรงนี้ก็ นี่เอารถเรามาจอดได้เลยนะครับนี่ อันนี้ถ้าเรายังไม่ทำกิจการค้าขาย เราก็จะเอารถมาจอดพักไว้นี่นะครับ นี่เข้าซองเข้าซองแมคโครแมคโครจอดได้สองตัวรถดำ รถดำ ยัดไส้ไปได้ได้ ตัวนี้ได้ได้สองคัน รถไถ นี่ ตรงนี้ก็จอดรถดำได้ตรงนี้ก็รถดำได้ รถจะเข้าอยู่นี่เต็มเต็มโกดังนี้ได้เลยนะครับ ตอนที่เรากำลังรอทุน รอทุนที่จะลงของ เราก็มาทำเอารถมาจอดเป็นออฟฟิศนะครับออฟฟิศ ดูแล้วสวยครับใส่กระจกไปแล้วโอ้โหสุดจัดเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าออกแบบนะครับเป็นสไตล์ นี่ คือคิดเองทำเองนะครับ คิดยังไงทำก็จะทำอย่างนั้น นี่คือสไตล์ของผม การสร้างบ้านไม่มีแบบที่มาตรฐาน นะครับปลูกบ้านตามใจผู้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็สั่งทำ หลาย เดือนกว่าครับนี่เพิ่งได้มาติดตั้งให้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอย นี่ชั้นลอย ตอนนี้เราก็จะปล่อยประตูโล่ง นะครับเป็นประตูโล่ง เป็นประตูจะใส่เป็นประตูรูดปิดหรือเปล่าตรงนี้ แต่น่าจะไม่ใส่เพราะว่าอนาคตเราจะต้องยื่นนะครับยื่นต่อยื่น ต่อยื่นไปอีก สักเสาหนึ่ง อันนี้ก็คือถมที่ไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาหน้าดินมา มาใส่แล้วหญ้าก็จะขึ้นเราก็ตัดเป็นสนามหญ้าเลยตรงนี้ จะหาต้นไม้มาปลูกก่อน เป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ประดับเป็นพวก ต้นข่อยที่เราปลูกเอาไว้เดี๋ยวเราจะเอามาตกแต่งเป็นสนามหญ้านะครับตรงนี้ บรรยากาศก็จะอย่างนี้ครับยามเย็น นี่ฝนตกปรอยๆนี่ได้บรรยากาศมากครับตรงนี้ ได้บรรยากาศจริงๆ ส่วนตรงนี้ก็นี่ครับนี่ จะเป็นลานนะครับ มีทั้งดินมีทั้งลูกรังมีทั้ง เดี๋ยวจะมีหินมีทรายมาลง นี่พร้อมขาย นะครับตาช่างก็น่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อีกเหมือนกันนี่ตรงนี้จะเป็นกระจกเคาน์เตอร์ เปิดปิดรูดได้ตาช่างช่างเสร็จเราก็ นี่ มาคิดตังอะไรกันตรงนี้ได้เลย นี่ก็วางแผน อันนี้ก็อีกสักพักนะครับเดี๋ยวจะมองหาอยู่นะครับตาช่าง กำลังมองหาตาช่างมือสองอยู่ใครมีแนะนำนะครับมีแนะนำ ราคาแบบกันเอง ใครที่มี หรือว่าเห็นตาช่าง นะครับนี่ บอกด้วย เอ๊น้ำมันซึมซับเข้ามานี่นะครับนี่ นี่ ทำให้ดินตรงนี้มันทรุด เดี๋ยวเราเอาดินมาใส่เสริมอีก นี่รถเราก็เอามาจอดนี้ได้ครับจอดนี้สบายเลย สี่เลนก็ อัดบทเรียบร้อยนะครับนี่ หน้าปากทางเราก็นี่เราก็ใส่ท่อ ใส่ท่อเดี๋ยวตอนเช้าเราจะใส่ท่อ มีท่อก็เอามาแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เอามาลงใส่ก่อน ใส่ท่อให้เสร็จแล้วเราค่อยไปลงงาน หรือว่า วิ่งงานให้เสร็จก่อนไหม บรรยากาศดีครับข้างหน้าข้างหลังบรรยากาศสุดจัดครับตรงนี้ ก็ถือว่า ได้โอโซนที่ เข้าปอดดีนะครับ ไม่แออัดไม่อะไร การสัญจรไปมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักพักรถนะครับ เดินทางนะครับเส้นประโคนชัยบ้านกรวดหรือว่าทะลุไปละหารทรายโนนดินแดงสระแก้ว ไปจนถึงกรุงเทพมหานคร นี่ก็เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีต้นข่อยต้นข่อยประจำ นี่เป็นต้นกำเนิด หมู่บ้านนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพอผมมาก็มาเห็นอยู่เลยต้นข่อยต้นนี้ นี่เขาให้ตัดทิ้งผมไม่ตัดนะครับผมรักษาธรรมชาติ นี่ก็จะตัดตกแต่งนะครับตกแต่งแล้วจะมีโต๊ะนั่งกินข้าว ตอนนี้เราก็จะยื่นมาตรงนี้นะครับยื่นมาตรงนี้อีก แนวโน้มเราน่าน่าจะยื่นมาทางนี้ก่อนนะครับยื่นมาทางนี้ เพราะว่าตรงนี้มันต้องบังฝนนะครับต้องบังฝน แล้วก็ เอาหินหินหินมาลงไม่ต้องเทพื้นนะครับตรงนี้เอาหินมาลงแล้วเราก็ทำเป็น อาหารตามสั่งมีโต๊ะนั่งกินข้าว ขายขายของ นี่เราก็ นี่ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยกระจกยังไม่เสร็จนะครับน่าจะพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็จะเทพื้นน่าจะเป็น ห้องครัวไปก่อนนะครับเป็นห้องครัวไปก่อน เดี๋ยวเราจะเทพื้นว่างๆจะพาลูกน้องเทพื้นตรงนี้ เท ก็ทำเป็นครัวทำเป็นซิงค์ บรรยากาศดีนะครับขึ้นไปชั้นสองนี่ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็รถขึ้นลงขึ้นลงก็แน่นแล้วตรงนี้ แน่น นี่เราก็เทพื้นเทอะไรไปก็ สบายครับ ตรงนี้เราสามารถยื่นไปข้างหน้าได้อีก แต่ว่างบประมาณปีนี้เราใช้เงินเยอะนะครับใช้เงินเยอะมากเลย และเงินที่เราวิ่งดินมาก็รู้สึกว่า เขาจะ ไม่ส่งอะไรไม่ส่งตามกำหนดนะครับเงินที่เราทำงาน น่าจะติดขัดนะครับช่วงนี้ก็โควิดแล้วก็เงินทองก็ ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ นี่ก็คือถูกสเปคแล้ว สวยครับนี่ สายไฟสวยมาก เป็นโทนสีดำมีเคาน์เตอร์ เปิดออกมา บางทีกลางค่ำกลางคืนเราก็ไม่ต้องออกมาเราก็อยู่ข้างใน นะครับ นี่ ขายของ ดูแล้วพี่น้องว่ายังไงครับสวยไหมครับนี่ ดูแบบโอ้โห ชอบจริงๆเลยนี่เคาน์เตอร์ตรงนี้ทำได้ถูกใจผมมากเลย ถูกใจจริงๆ ไหลเลื่อนไหลเลื่อนครับไหลเลื่อน เอาไอ้นี่ทำไมมันโผล่มาล่ะช่าง เดี๋ยวต้องให้ช่างแก้ไขครับตรงนี้โผล่นิดหนึ่ง รู้สึกว่ามันจะโผล่ สวยมากสวยสวย ประเสริฐอลูมิเนียมติดต่อได้นี่ทีมงาน ราคากันเองนะครับ นี่ ประเสริฐอลูมิเนียมนะครับ อยู่ ทางจะถึงภาชี ตรงสะพานพอดีนะครับนี่ ติดต่อได้ช่างโต้ง บ้านภาชี อันนี้ก็ใช้แกประจำนะครับ ที่ทำที่ขายของก็ให้แกใส่ให้ อันนี้ก็ใช้บริการแกโอ้ใส่ มันดุดันเลยวะนี่ทาสีทาอะไรไปนี่สุดจัดเลยนะครับในโกดังนี่ แจ๋วเลยครับอ๋อส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มีความคิดเห็นอะไรติชมกันได้นะครับช่องนี้ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ไม่ดีเลย ไม่ต้องออมค้อมครับสำหรับผมเสียสุนนี่ ชอบแบบตรงไปตรงมาครับเอาสวัสดีครับ